สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าโรงพยาบาลวันที่2นะคะ หลังจากผ่าตัด ไม่ใช่ถุงน้ำดีนะคะ ตอนแรก นุชคิดว่าเป็นนิ้วในถุงน้ำดี อันที่จริงแล้วก็คือ ผ่าตัด ท่อที่ ท่อ น้ำดีกับ ตับนะคะ มันจะตรงที่ตับกับท่อน้ำดีนะคะ ก็เลยต้องผ่าตัดสองกล้อง แต่ว่าไม่ได้ผ่าตัดตรง ผ่าตัด ทางปากนะคะ ใส่เข้าไป เมื่อวานผ่าตัด วันที่17ประมาณ เข้าไปห้องผ่าตัดประมาณ เที่ยงครึ่งนะคะอ๋อไม่ใช่ประมาณ 11:30 น.แล้วก็ผ่าตัดไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็มาฟักฟื้น อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาล City Hospital โรงพยาบาล มิวดอกนะคะ ก็ชื่อก็จะเป็น City Hospital ห้องที่อยู่ก็จะสะดวกสบายนะคะ มีทุกอย่างเลย มีตู้เย็นนะคะ มี กาน้ำร้อน มีตู้ มีเตียงคนที่มาเฝ้า ห้องน้ำในตัว มีที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็มี แอร์ด้วยนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ เวลาพูดจะเหนื่อยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ